สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่บ้านอเมริกาจะพามาดูสวนผักค่ะ คือ สวนผักของเราเป็นสวนผักแบบผสมนะคะ จะมีทุกอย่างอยู่ในแปลงเดียวกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่สุกินีก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
คีนีนี่ปลูกต้นเดียวนะคะ ปลูกหลุมเดียว ออก แต่ยอดหลายยอดแล้วเขาลูกเขาเก็บได้ทุกวันวันละ
เขา
สามถึงสี่ ลูก เมื่อวานนี้เก็บไปสี่ลูกนะคะ เรามาดูเปิดดูอีกวันนี้เป็นยังไง เนี่ยค่ะ โตมากอีกแล้ว โอ้ มีแต่อันลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็โหระพาค่ะ โหระพานี่ก็งาม งามมาก คือปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภามันก็ขึ้นมาก็งาม เราก็ตัดเรื่อยๆ อย่างที่ตัดแต่งให้ดู มันก็จะไม่แก่ มันจะไม่โทรม แล้วมันจะงามขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เนี่ยพริกเนี่ยดกมาก ยังเขียวอยู่ ดกมาก ดกทุกต้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทอง ฟักทองก็ปลูกหลุมเดียวนะ คือเขาก็ไม่ได้ไปไกลมากหรอก แค่อยู่ในวงกลมนี่แหละค่ะ อันนี้ลูกใหม่ เพิ่ง กำลังจะโต ใกล้จะถึงเวลาเก็บแล้วเนี่ย อันนี้ก็ลูกที่สองนะคะ สามอยู่ตรงนั้น นั่นก็ใหญ่มากเหมือนกัน นี่สองลูกอยู่ด้วยกันค่ะ ลูกเขา อันนี้ลูกใหญ่ใหญ่มาก ปลูกมะเขือเทศสองต้นค่ะ เก็บได้ทุกวัน เก็บมา สามสี่ วันแล้ว อันนี้ผักเคลค่ะ ผักเคลนี่ก็ใบหนาปึ๊ดงาม งามมาก อันนี้กระถินนะคะ ปลูกขึ้นได้งามแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกหนาวนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง ที่จริงมันดกมากเลยนะ พวงหนึ่งพวงหนึ่งนี่เป็นบางพวงนี่เกินสิบเลยเนี่ยกำลังออกดอก ขึ้นช่ายกำลังออกดอก เดี๋ยวจะเก็บพันธุ์ โหระพาฝรั่ง อันนี้ผักแพรวนะคะ อันนี้กะเพราค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกงามขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กะเพรานะคะ จะมีทั้งกะเพราม่วงและกะเพราเขียว ปล่อยให้เขาออกดอกเพราะว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ตะไคร้ที่ปลูกในกระถางนะคะ ต้นมะกรูดค่ะ อันนี้แตงขาวค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขาใหญ่มาก เออ ใหญ่จริงๆนะ ยาวประมาณ ยาวประมาณสองฟุตค่ะ แล้วที่เขายังออกใหม่ เนี่ย ยาว ลูกเล็กลูกน้อยยังเยอะ นี่ค่ะ เนี่ย แล้วก็ กำลังออกอยู่ตรงนี้ จับได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ นี่ เพอร์ซิมอนลูกโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วพายุเข้ามีทั้งลูกเห็บลมแรงมาก ตื่นเช้าขึ้นมาเขาร่วง ดูขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็ สอง อันนี้ก็เห็นไหม เนี่ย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 โตแล้วสอง โตขึ้นมา อันนี้ก็อันนี้อีก เป็นห้าเป็นหกแล้ว นี่ค่ะ เป็นเจ็ด เป็นแปด แต่เขาออกเยอะนะคะ อันนี้ เนี่ย นี่เขาก็จะออกเรื่อยๆ เราก็จะเก็บกินได้ไปเรื่อยๆ จนหนาว จนอากาศ จนเดือนตุลานะ ต้นกล้วยเนี่ย ตอนต้นปีที่เปิดใหม่ๆ เขามีอยู่แค่ต้นเดียว ต้นที่สองก็เล็กมาก เดือนสิงหาวันที่สี่นะคะ งามมากเลย เป็นกอใหญ่มาก เมื่อวันก่อน แดดจัด อุณหภูมิขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ใบเขาแห้งเลย แต่ว่ายอดใหม่เขาก็ขึ้นมาแล้ว ก็ดูสวย ดูข้างล่าง แตกหน่อเยอะมาก ตอนนี้ สิบห้าสิบหก หน่อแล้วค่ะ ผักข้าวทองก็งามมากค่ะ ใบเขียว อันนี้สะระแหน่เพิ่งปลูกได้ผ่านมาแล้ว สิบห้า วัน อันนี้เป็นแตงเขียวค่ะ อันนี้ก็กำลังออกลูกเนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย ลูกเขาเยอะ แตงเขียวนี่เก็บหลายครั้งแล้ว เก็บสองสามครั้งแล้ว นี่ค่ะ มีแตงขาวโผล่มาด้วย นี่ค่ะ นี่ อันนั้นก็ ข้างใน อันนี้ข้างบนก็กำลัง อันนี้แมงลักนะคะ แมงลักนี่เก็บ เยอะมาก เก็บไปตากเอาไว้ สองสามรอบแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บอีกว่าจะเก็บ อันนี้ต้นมะระ มะระเล็กนะคะ เขาก็เริ่มเพิ่งจะ เพิ่งจะออกลูก เนี่ย สองสามลูก ปลูกมะระสองต้นค่ะ อันนี้ยังไม่ออกลูก ผมบ้านเรา ต้นก็สูงมาก บวบนี่ปลูกช้าไปหน่อยนึง มันคงไม่ได้กินหรอก ราสเบอร์รี่ นะคะ เขาก็กำลังออกมา กำลังสุก คือเราก็เก็บไปกิน สี่ห้าครั้งแล้วแหละ แต่หมายถึงว่ามันยังออกไม่เยอะ คือต้นมันสูงมัน ยัง ดอกยัง คือยังไม่สุกนะคะ กำลัง กำลังยังเล็กอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร ที่ตอนที่ปลูกนี่เข้าใจว่าเป็นแตงนะคะ เข้าใจว่าเป็นแตงกวาด้วยซ้ำไป แต่พอเขาโตขึ้นมาเขาออกลูก แล้วลูกเขาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ลูกเขาเป็นแบบนี้ ลูกเขาจะโตมาก แล้วมันไม่เหมือนแตง ไม่รู้เป็นอะไร แตงโม ปีนี้แตงโมก็ ออกลูก ออกลูกเดียว อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ เขาเพิ่งขึ้น ยอดเขาก็สวยงาม มะเขือ อันนี้เป็นมะเขือตอแหลนะคะ อันนี้เป็นถั่ว ออกลูกแต่ไม่มาก ลูกพอสมควรค่ะ มะเขือตอแหล อันนี้เป็น คือโดย โดยส่วนตัวก็ไม่รู้ว่า คือเขาบอกว่ามะเขือก็มะเขือเราก็มาปลูกเนาะ แต่พอปลูกลงไปมันก็เหมือนคล้ายๆกับมะเขือเปราะนะ แต่ว่ามันเป็นพวง พวงหนึ่งเขาก็จะออกเยอะเหมือนกัน ออกพวงละสี่ห้าลูก ก็เป็นพวงพวงกันค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นมะเขือขาว นี่ค่ะ พวกนี้เป็นมะเขือ มะเขือเปราะนะ ไม่รู้ไม่รู้มะเขือเปราะพันธุ์อะไรนะ อืม เยอะมาก ออก ลูกใหญ่ นี่ค่ะ นี่เป็น ต้นมะเขือทั้งหมดนะคะ ปลูกไปแปลงหนึ่ง ยี่สิบห้าต้นประมาณนี้ค่ะ ปลูกไปยี่สิบห้าต้น เราก็เก็บได้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎานะคะ เราก็เก็บเรื่อยๆ เก็บกินทีละ สี่ลูก ห้าลูก หกลูกก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เราจะเก็บ แต่เขาก็ออกลูกมาเยอะมาก ก็ออกมาเรื่อยๆ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ